สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาอ่านคล่องเขียนคล่อง วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาทบทวนเรื่อง มาตราแม่กนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ มาตราแม่กนเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นประสมกับสระต่างๆ และมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ โดยมาตราแม่กนที่ตัวสะกดตรงตามมาตราคือนอหนู ส่วนมาตราแม่กนที่ตัวสะกดไม่ตรงมาตราคือ ยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กนที่มีตัวสะกดตรงตามมาตรากันนะคะ ตัวอย่างคำแรกคำว่า เพื่อนคำว่าเพื่อนมีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าเพื่อนจึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ ต่อมาคือคำว่า ปืนคำว่าปืน มีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าปืน จึงจัดอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ และตัวอย่างคำต่อมานะคะ คือคำว่า โขนคำว่าโขน มีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าโขน จึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ นอกจากนี้คำที่ผสมสระต่างๆ และมียอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด อีกทั้งอ่านออกเสียงอย่างนอสะกด ก็เป็นคำในมาตราแม่กนด้วยนะคะ โดยยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแทนนอหนู เวลาสะกดก็จะออกเสียงเป็นนอสะกดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กนที่มียอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดกันนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานั่นเองค่ะคำแรกคือคำว่า ปริญญาคำว่าปริญญา มียอผู้หญิงเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าปริญญาจึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะคำต่อมาคำว่า โบราณสถานคำว่าโบราณสถาน มีนอเณรและนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าโบราณสถาน จึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ ต่อมาคำว่า อาหารคำว่าอาหารมีรอเรือเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าอาหารจึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะสำหรับอาหารที่ครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนดูในวันนี้ก็คือ เมนูต้มยำกุ้งค่ะ มีนักเรียนคนไหนชอบทานต้มยำกุ้งกันบ้างคะ ตัวอย่างคำต่อมาคำว่า สาร คำว่าสาร มีลอลิงเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าสารจึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ และตัวอย่างคำสุดท้ายที่ครูนำมายกตัวอย่างคือคำว่า วานคำว่าวาน มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่าวานจึงอยู่ในมาตราแม่กนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับความรู้เรื่องมาตราแม่กนที่คุณครูนำมาสอนในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจบคาบเรียนในวันนี้ เรามาสรุปความรู้เรื่องมาตราแม่กนกันก่อนค่ะ มาตราแม่กนเป็นคำที่มีพยัญชนะต้นผสมกับสระต่างๆ และมีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ โดยมาตราแม่กนที่ตรงมาตราจะมีนอหนูเป็นตัวสะกด ส่วนมาตราแม่กนที่ไม่ตรงมาตราจะมียอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ โดยยอผู้หญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาจะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดแทนนอหนู เวลาที่เราสะกดจะทำให้อ่านออกเสียงอย่างนอสะกดค่ะ